โอเค โอเคขอบคุณมาก โอ้ ผมบันทึกท่านอาจารย์สมคิดแล้วก็ในดาบ ไว้นะครับ ในเดมิชิ ที่นี่จะมีเพลงคลาสสิก มีสถาปัตยกรรมของกรีก มีน้ำตก มีบรรยากาศ เดี๋ยวกำลังจ้องมองอาหารเที่ยงของเขา ด้วยความสนใจ ผมชอบบันทึกภาพที่มีน้ำโดยเฉพาะน้ำที่มีเสียง รู้สึกว่าจะสดชื่นมาก ลูกศิษย์รปม.นะครับ ระดับปริญญาโทและปริญญาตรีพร้อมกับอาจารย์สมคิด ท่านอาจารย์กันชัยและคุณสุจิราอีกครั้ง
คู่นี้มาถ่ายกับเราหน่อย
ผมแพนขึ้นไปข้างบนเจอ ชิงช้าสวรรค์หรือว่าสไลเดอร์ ซึ่งสามารถจะสร้างความตื่นเต้นหวาดเสียว แต่ไม่ขอแนะนำให้คนอายุ 50 ปีขึ้นไปเล่นอาจจะหัวใจช็อกได้ นักเรียนโคเรีย เครื่องเล่นนานาชนิด ที่จะสร้างความสุข ให้กับเด็กๆ ขึ้นที่แสนชันผมพบดอกไม้นะ กำลังต่อคิวเพื่อขึ้นเรือเหาะ ซึ่งสร้างความหวาดเสียวให้กับเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กที่เกิดในยุคสารสนเทศ มีโอกาสสัมผัสเครื่องเล่นแปลกๆมากกว่าเมื่อ 30-40 ปีที่แล้ว ถือว่าเป็นโชคดี ไม่ว่าทางเข้าหรือทางออกแน่น ขณะนี้กำลัง เจอรถไฟเหาะ เทียบสถานีเพื่อรองรับเด็กๆรุ่นชุดฟาง เราเรียกว่า Lorry Train ดูเด็กที่ขึ้นไปรอคิวนะครับตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นไป วกเวียนนะครับขึ้นไป เพื่อจะได้นั่งเรือเหาะ กับเขาสักครั้งในช่วงปิดเทอม แน่นไปหมด ของสวน เอเวอร์แลนด์ของบริษัทซัมซุง ทุกคนทุกฝ่าย เด็กๆที่ เหนื่อยก็พักเอาแรงเติมเสบียงแล้วก็จะอยู่ที่นี่ทั้งวัน สามารถจะซื้ออาหารที่ station snack ได้ จากนั้นก็ขึ้นไปเล่น เรือเหาะ รถไฟเหาะต่อไป เทพโรเล็กเก่าเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ผมเคยจำได้ว่าขณะที่ผมเป็นเด็กก่อนพ.ศ. 2500 มีรถลักษณะแบบนี้วิ่งระหว่างสถานีตันหยงมัสกับนราธิวาสรวมทั้งที่หาดใหญ่ไปสะเดาจังหวัดสงขลา ปัจจุบันไม่มีให้เห็น นี่รอบต่อไปกำลังจะเริ่มบรรเลง มีการตรวจเช็คจากเจ้าหน้าที่ เพื่อความปลอดภัย ทางเดินเป็นเดินขาววกๆวนๆนะครับสร้างความเพลิดเพลิน นี่คือสิ่งที่เอกชน จัดให้กับประชาชนตัวเองนะครับ ซึ่ง เสียค่าใช้จ่ายไม่มากนะ เด็กหนุ่มๆ ไทยแลนด์ <laughs> รถไฟจะเริ่มล่องสูงแล้วนะครับ เนี่ยตรงที่จะสร้างความหวาดเสียวให้กับผู้ ใช้บริการ ครับคุณพิภพรปมนะครับเจอ
วันนี้เจอด่านครับ
ของซื้อดาบให้ลูกนะครับแบบนี้ลูกรักตายเลยเพราะว่ามาที่เอเวอร์แลนด์โดยตรงนะครับ เป็นไงเสียเงินไปเยอะไหม
อ๋อตอนนี้เสียไปหมื่นกว่าแล้วครับ
อ๋อเป็นหมื่นกว่าวอนนะครับไม่ใช่หมื่นบาทนะครับ
ครับ
<laughs> ผมกำลังเดินออกไปที่หอนาฬิกาซึ่งเป็นจุดนัดพบ หลายๆจุดก็มีทางเข้าทางออกนะครับ ซึ่ง กินเนื้อที่ภูเขาและเนินหลายลูก เราต้องดูจากแมปนะครับแล้วต้องใช้เวลาที่นี่พอสมควร เด็กๆนะครับพร้อมครอบครัว เด็กๆและคุณแม่ตัวนิดเดียวนะครับ ได้มาเที่ยวสวนสนุกเช่นเดียวกัน ลักษณะวิกตอเรียนคือประมาณ150 ปีมาแล้ว เป็นตึกที่จำลองจากต่างประเทศ ที่ ทรงคลาสสิก ที่อยากได้ไปไว้ที่ห้องสมุดนะครับ เลยขอร้องให้ท่านอาจารย์สมพิษมาช่วยเป็นนางแบบให้หน่อย เอาดอนะครับถ้าอากาศดีๆก็สามารถจะนั่งรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มได้ เรียนอนุบาลตัวเล็กๆนะฮะซึ่งคุณครูได้พามาเที่ยวสวนสนุก เอเวอร์แลนด์ของบริษัทซัมซุงห่างจากโซลประมาณ ถ้าเดินทางประมาณ100 กิโลนะครับใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง 15 นาที เด็กๆนะครับน่ารักมากผู้ปกครองนำมาเที่ยวเช่นเดียวกัน ตอนนี้กลับมาที่หอนาฬิกาที่เป็นจุดนัดหมายเวลาเที่ยงตรง ประมาณไม่เกิน2 นาที ถือว่าเป็นการสิ้นสุดการเยี่ยมชมเอเวอร์แลนด์ของบริษัทซัมซุง บางคนมีกล้องทั้งกล้องฟิล์มและกล้องวิดีโอเพื่อบันทึก ผมถ่ายสทอนนะครับที่ขาย souvenir ให้กับนักท่องเที่ยว คุณแม่อาจารย์แอนเลยถือโอกาสถ่ายขอให้ท่านดูเมื่อ30 ปีที่แล้วก็แล้วกันนะ ยุค 20 ไม้ระหว่างทางนะครับพร้อมกับเด็กๆที่มีสีสันการแต่งตัวแปลกๆ ผมมองย้อนกลับไปข้างหลังนะครับ ท่านคงได้ยินเสียงเพลง คลาสสิกนะครับ ซึ่งเพลงเป็นภาษาระหว่างชาตินะครับสามารถจะนำมา ประกอบ สถานที่สำคัญนะครับเพื่อทำให้ ผู้ ได้ยินได้ชมนะครับ มีความสุข ท่านอาจารย์กิติพล รองคณบดีมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อาจจะวางแผนที่จะจัดรายการประเภทนี้ทั่ว มหาวิทยาลัยนะครับในยามเช้ากลางวันและเย็น เพื่อสร้างรสนิยมที่ดีสำหรับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ของเรา โดยเฉพาะกลุ่มนักศึกษา ผมก็มาเจอหอนาฬิกาแล้วนะครับ ก่อนที่จะออกไปขึ้นรถบัสและรับประทานอาหาร ขณะนี้เหลือเวลาอีก5 นาที ถ้าผมใช้เวลาจากจุดที่ผมถ่ายทำเดินไปอีกครึ่งนาทีผม จะกลายเป็นคนที่ ไม่พลาดเวลานัด แม้แต่เสี้ยววินาที